ตอนนี้อยู่ตึก <coughs> อยู่ประตูน้ำเนาะครับเนาะ มาเฮ็ดสติกเกอร์เนี่ยเอาลูกสาว <coughs> เอาลูกสาวกับรูปพ่อใส่นำกันนะฮะเนาะ อันนี้ตึกอะไรนะ อันนี้ตึกอะไรนะหนู อันนี้ตึกอะไรนะป่ะ
นี่ไงอินทราสแควร์นะ
ฮะ
อินทราสแควร์
อินทราสแควร์นะฮะ
J line
อ๋อ
อินทราสแควร์ประตูน้ำ
ประตูน้ำนะฮะ ข้างตึกใบหยก เอาเสื้อมาสกรีนสติกเกอร์ เนี่ยร้านนี้นะฮะร้านหญิงนะ
มีนามบัตรด้วย
T-shirt photo painting
ใช่ใช่
นะฮะ คน painting สวยด้วยนะฮะ
Shop number
<laughs>
J380.
เอาเสื้อมาสกรีนนะฮะ รูปพ่อกับรูปลูกสาว ฮะ
ไม่ใช่สองตัว
ตัวเดียว
เบบี้ไม่ลูกสาวไม่ได้ ใส่ก็ได้นะ เล็กๆมีนะ
อ๋อ นี่พ่อใส่เอง
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ for you try.
Yeah, for
You are baby. Yeah.
โอ้ baby no baby ลูกสาวไม่ใส่
Same to you, no? อ๋อ
ไม่ใส่ ตัว150นะฮะ ตัว150 Where you come from?
<laughs> Nepal.
อ๋อเนปาล เนปาลนี่ บุดดา บุดดานะ บุดดา บุดดาเนปาล บุดดา อ๋อออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว บุดดา
โอ้สวย
สวยนะป๋านะ
นะ
ใช้ได้นะป๋านะ
สวยมาก
ตัว150สวย
အင်ဂျီ အကြီး ကြီး
นี่ซักก็ไม่เป็นไร
ไม่ออกไม่ลอกไม่ร่อนนะป๋านะ
ไม่ลอกไม่ลอกไม่เป็นไรครับซักได้รีดได้สบาย
ပုံဟာ တီးတီးလေး ဟိုကလည်းအောက်မှာလုပ်ပေးရမှာလို့ရှင်နော်မဟုတ်ရင်ပုံမှန်မရှိတယ်လို့မြန် อืม ก็
มีไหม
นี่ค่ะ
อันนี้เอาด้วยนะฮะ
โอเคค่ะ ตังเล็กๆนี่นะ
ตังเล็กๆเหรอ
เฮ้ยนี่ที่ไหนเอาเลยครับ
ตังเล็ก
ไม่มี
ๆไม่มี เสื้อสกรีนเนี่ยนี่สมัยก่อนนี่เขาสินิยมกัน
ถ้าจะดูรองเท้าเด็กก็ดูที่นี่ร้านผม
ครับผม
ถ้ามีหลานอะไรก็มาดูได้
เอาชุด
Daughter for daughter baby shoes
ชุด baby
Small baby
daughter slipper also have.
baby shoes นี่แปลว่ารองเท้า
<laughs> มีทุกอย่างพี่
พม่าก็เยอะนะป่าหน้าตึกนี้นะ
เยอะมากที่ไหนก็มีทั้งนั้นแหละ
พม่าแต่คล้ายๆหน้าคล้ายๆอินเดียนะ
ใช่หน้าแขกๆอะ
ป๋าเกิดที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ผมคนไทยอยู่แล้วแต่ที่นี่พม่าเยอะ
อืมครับ
เพราะว่าไอ้พวกเข็นรถคนไทยก็ไม่ทำไง
อืม
ก็ไม่ทำอยู่แล้วสมัยก่อนทำเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำแล้ว
อ๋ออันนี้สวยนี่ภาษาอังกฤษพูดว่า
<laughs>
อะไรนะสวย
Beautiful.
Beautiful อ๋อ beautiful cute cute
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ป๋าเสื้อแบบนี้ เสื้อแบบนี้แขนยาวมีไหม
ไม่มี
แว่นตาเท่าไหร่นี่
แว่นตาคิดไป 120 เนี่ย
100 ไม่ได้เหรอ 180 บาท
โอเค ได้ ได้ คุณนั่ง
เท่าไหร่นะ 100
120.
100 โอเค
ลดให้แล้วกัน พวกลดให้
ไหน โอ้
ดูได้ ดูได้
โอ้ หัวล้าน
Okay. Wow, smart.
โย่ <laughs> สมาร์ทนะ ส่วนนะสมาร์ทนะ
Looking smart.
สมาร์ท
สวย สวย
สวย สวย
ร้อย यो
อ๋อ no.
เล็กๆ ชอบ
เล็ก อ่ะ เลือก
This is good.
ฮะ
This is
สมาร์ท <laughs> เด็กน้อยเนปาล โอเค ขอบคุณครับ
ใส่ก็
สมาร์ทไหม
สมาร์ท
เออ สมาร์ท โอเค สมาร์ท
ขอบคุณมาก
ไปครับป๋า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย หนู ทำไมเป็นอย่างนี้วะ
No, no.
ไม่ใช่
ไม่ใช่ एउटा च्याट्टा छ, एउटा ठाउँ नै छ।
หลวมไปเหรอ
มันหลวม
มา มา เดี๋ยวเอา มันมีอันนี้อยู่
อันนี้
นั่นได้
อันนี้หลวม